สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนละ RC ทุกท่านผมพล N3F นะครับ ตอนแรกวันนี้ตั้งใจจะไปเล่นที่สนามนะครับแต่ว่าตอนนี้ฟ้ามืดมานะครับผมกลัวว่าไปเล่นสนามเสร็จเดี๋ยวฝนตกแล้วผมไปฟรีนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปจัดบนระเบียงบ้านเลยครับ เดี๋ยวผมเอาว่าวบิน ขึ้นไปบินบนระเบียงบ้านนะครับแล้วก็โดรนโอเคครับผมไปเล่นกันครับ มันมืดเดี๋ยวเผื่อฝนตก โอ้ลมจะแรงหรือเปล่าเนี่ย ถ่ายได้เลย ข้างบนลมแรงนะ
มันเครื่องบินมันหายไปแล้วพ่อฮะเนี่ยมันจะหาย
นี่ไง ข้างบนมันลมแรงอยู่ แรงแรงข้างบนลมแรง
สไปเดอร์แมนบินได้ ร้อย
เด็กฝึกควรจะเล่นที่แบบโล่งๆหน่อย ดูดิพอตามลมแล้วไปอู้เลย
พ่อผมว่ากลับเถอะฮะ
นี่ไงก็กลับมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันพินไปตกแล้วมันเสียของ
ดีกานะ
เตียงกา2 ครั้งรวดเลยพ่อครับ
เอ๊
อุ้ยอยากเท่
ลงนะ
โฟกัสถอยมาพ่อเขากำลังเตรียมลง
โอเค โอเค